สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะนักข่าวอินดี้วันนี้ผมก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบอีกแล้วนะครับเป็นข่าวที่มาจากเพจ BLACKPINK YG Thailand นะครับกับโพสต์ที่ว่าอันดับชื่อเสียงเกิร์ลกรุ๊ปต่อแบรนด์ประจำเดือนเมษายน สองพันสิบเก้า ปรากฏว่าอันดับหนึ่งได้แก่ BLACKPINK นั่นเองครับอ่ะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าจะพูดต้องขอใช้คำนี้เลยนะว่าไม่ต้องบอกก็รู้เอออ่ะจริงไหมอ่ะถ้าพูดถึงความดังตอนเนี้ยอ่ะไม่ต้องบอกก็รู้ไหมเออนะก็ถ้าพูดถึงเกิร์ลกรุ๊ปเนาะอืมนะเกิร์ลกรุ๊ปนะก็ไม่ต้องบอกก็รู้เลยนะครับก็อันดับที่หนึ่งนะครับ BLACKPINK อันดับที่สองนี่ IZ*ONE อันดับที่สาม TWICE นะฮะแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆจนสามสิบเลยนะครับผมอ่ะก็ BLACKPINK ปรากฏว่าอันดับที่หนึ่งครับเพื่อนๆสุดยอดไหมเลยครับนะมาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับว่าเออว่าเอาง่ายๆอ่ะเกิร์ลกรุ๊ปตอนเนี้ยเดือนเมษา BLACKPINK ดังสุดโอเคป่ะจบนะแล้วลิงก์ข่าวลิงก์ที่มาก็จะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆสามารถตามไปดูรายละเอียดที่มาได้เลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับก็ต้องขอฝากไลฟ์สดนี้ไว้ด้วยนะครับก็มีคนคุยกันตลอดตลอดเลยนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสามารถชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาพูดมาคุยกันได้ในไลฟ์สดนี้นะครับอยู่กันแบบพี่อยู่กันแบบน้องนะฮะก็มีอ่าน่าจะรู้จักกันเกือบจะหมดแล้วนะครับแต่ก็มีคนใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆโอเคครับผมนักข่าวอินดี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปขอบคุณที่รับชมกันมาขนาดนี้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับบ๊ายบาย